ที่รัก วันนี้เราอยู่ที่จีนใช่ไหม ป้ายข้างทางก็คือจีนหมดเลยนะคะ เซี่ยงเจียง เราอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ ตอนนี้เห็นภาษาจีนเต็มหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maily ชีวิตในลาวนะคะทุกคน วันนี้เรากับแฟนมาที่ตลาดซังเจียงนะคะ ทุกคนชื่อตลาดว่าซังเจียงเนาะซึ่งเป็นตลาดที่ แบบน่าจะคนจีนอยู่แบบคล้ายๆไชน่าทาวน์อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนดู ตรงนี้ก็คือ ป้ายก็คือภาษาจีนเยอะมากนะคะ I think we go deep inside first. ถ้าไม่บอกว่าอยู่ในลาวก็คือคิดว่าอยู่จีนนะคะ เราเพิ่งเคยมาตลาดตรงนี้ครั้งแรกเลยค่ะทุกคน คือเราจะมาดูหุ่นนะคะ หุ่นใส่เสื้อผ้าเนาะ เพราะว่าเราตัดชุดแล้วเราอยากได้หุ่นที่ไว้ใส่โชว์ชุดที่เราตัดนะคะ ทุกคนก็เลยมาดูที่นี่ แล้วมีคนแนะนำมาว่าให้มาตลาดซังเจียง เราก็เลยมานะคะ เป็นการมาครั้งแรกของเรา ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารจีนนะคะ ตรงนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ จะมีภาษาจีนและภาษาลาวควบคู่กันไปนะคะ ก็คือมีเฮลิคอปเตอร์บิน เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างอยู่ข้างในนะคะ แดดร้อนอีกแล้วนะคะ น่าจะคล้ายๆไชน่าทาวน์เนาะทุกคนประมาณนั้นเลย ทุกคนนี่ก็คือเป็นร้านโชว์ผ้ากั้งอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือจัดเป็นบ้านแบบนี้โชว์ให้ดูเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋า นี่ไง
便宜点啊！什么200
ตอนนี้เจอแล้วนะคะร้าน ขาย ตอนนี้เราก็เจอร้านที่เราอยากได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดู ตรงนี้ก็คือจะเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์เสื้อผ้าแบบ ที่แบบขายเสื้อผ้าหมดเลยนะคะ มีถุงมีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นแบบราคาส่งนะคะ ขายที่นี่ ตัวหนึ่งก็ประมาณพันนิดๆ ตอนนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ หุ่นที่เราแล้วก็ถุงใส่เสื้อผ้า เป็นการเริ่มต้นธุรกิจของเรานะคะ ก็คือที่เราซื้อหุ่นเพราะเราอยากได้หุ่นไปใส่เสื้อผ้าเวลาเราตัดเย็บเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะได้ใส่โชว์เวลาที่แบบเราจะโพสต์ขายใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะใส่ไปในหุ่นแล้วก็ให้ลูกค้าเห็นเลยว่าใส่แล้วออกมาเป็นยังไงประมาณนี้นะคะ เราอยู่จีนแหละทุกคน แม่เสียดาไม่สบายนะคะ นี่คือของที่เราถือ เดี๋ยวให้ดูไอ้สีดาค่ะ เดินไม่รอด้วยนะ โน่นค่ะ เมียถือของลุงลังผัวเดินไปโน่นค่ะ <laughs> ไม่รอด้วย จริงๆแล้วไอ้สีดาไม่สบายนะคะ แต่ว่าทนมาเพื่อที่จะพาเรามาซื้อหุ่นนะคะ ทุกคน กลับมาห้องแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่พี่แม่บ้านเขาทำให้นะคะ น่ารักมากเลย ตุ๊กตาอยู่ตรงนั้น คือที่อพาร์ตเมนต์ของเราก็คือจะดีอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาจะจ้างแม่บ้านมาประจำที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็คือเขาจะให้แม่บ้านทำความสะอาดให้ทุกห้องห้องละ1อาทิตย์อาทิตย์ละ1วันแต่ของทุกห้องเลยนะคะทุกคนก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งผ้าปูเขาก็เปลี่ยนให้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นผ้าปูของเขาเลยเปลี่ยนให้เรานะคะ แล้วก็ครบเดือนครบวันอะไรเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนไปซักให้เราแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนให้เราเรื่อยๆนะคะ เรากลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้หุ่นแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำเอาหุ่นให้ดูหุ่นใส่เสื้อผ้าที่เราได้ดีใจมากเลยเพราะเราอยากได้นานแล้วค่ะ ตัวนี้ก็ประมาณ 670,000 กีบนะคะ เดี๋ยวจะแปลเป็นเงินบาทให้ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวแกะก่อนนี่ค่ะโอ้ถูกไหมเนี่ยช่วยส่วนตรงนี้ก็จะปรับได้นะคะ ปรับให้เตี้ยหรือว่าสูงก็ได้นะคะทุกคนถ้าเราอยากให้ประมาณนี้เราก็ล็อกไว้นะคะ นี่ค่ะหุ่นของฉัน
Hey, cool. Now I have two girls.
<laughs> This is small size same me. This is a size S, S.
Yeah.
Have SL or another size bigger.
Mm, yeah.
But I shoot small because I'm small.
Yeah, I know.
Maybe in the future I can buy M, then I produce dress for size M.
Wedding? Uhu. <laughs>
And can put the something deep inside.
Yeah.
Good. Happy, happy.